วันก่อนแวะดูคลิปนางช่อ เราก็ไม่อยากอิงเรื่องการเมืองนะ แต่บางทีก็เป็นเรื่องตลก แล้วคนก็เขียนเชียร์ในคอมเมนต์ประมาณแบบว่า โอ้โห จะเลือกพรรคไอ้ก้าวไปไกลๆ ไอ้พรรคส้มเนี่ย ทั้งครอบครัว อ่ะนะ อีกูก็คันมือก็เลยเข้าไปเขียนว่า ไม่ ไม่เลือกทั้งครอบครัวนะครับ ครอบครัวผมไม่เลือกทั้งครอบครัวนะจ้า แมสเซจขึ้นมาค่ะ ด่าค่ะ มันก็เลยบอกว่า งั้นมึงก็ใช้บัตรคนจนต่อไป อุ้ยเรียกฉันว่ามึงนะเว้ย ว่าคนไม่รู้จักกันเนาะ ใช้บัตรคนจนต่อไป อยู่กับลำบากลำบากจนๆต่อไป อีเราก็เลยตอบกลับไปว่า ก็ไม่ได้ลำบากนะ ขนาดไม่มีงานทำเราก็อยู่ได้ กินแต่ของดีๆ นอนก็นอนห้องแอร์ มีรถขับ ก็ยังโอเคอยู่นะ นางก็ด่ากลับ อ๋อ เราก็บอกว่าบัตรคนจนน่ะ เราไม่เคยได้ยินนะ ถ้าเรียกให้ถูกก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เถียงมาอีก มันบอกอะไรป่ะ บัตรสวัสดิการไม่เคยได้ยิน ดูความโง่ของมันสิ เออ แล้วก็บอกว่าให้เราอ่ะ ให้ฉันอ่ะ ใช้หนี้จาก ไอ้ตู่ มันเคยเขาเรียกว่าลุงตู่ ไอ้ตู่ ไอ้ตู่ที่แบบว่ากู้มาใช่ไหม เราก็เลยพยายามคิดถึงกะโหลกของคนพวกนี้เนาะ กะโหลกแม่งหนาจริงๆว่ะ กะโหลกหนาจนแบบว่าใคร แต่หูเบา กะโหลกหนาเนี่ยไม่มีสมองนะ หูเบา ลมอะไรเข้าไปมันก็เข้าไปได้ หรือบางทีเรียกว่ามีหูไว้คั่นหัวก็ได้ เราก็รู้สึกว่า เออ คนที่เชียร์พรรคเนี้ย ไม่รู้ AI หรือเปล่า มันช่างแบบดิ้นมากอะ แบบเรื่องความก้าวร้าวเรื่องอะไรเนี่ยขอให้บอก เนาะ เรามันไดโนเสาร์ เรามันสลิ่ม